เริ่มแบบเป็นตาแซ่บแล้วค่ะทุกคน ใครจะมาเป็นแฟนน้องสีนุ่นนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทำไม่กินบ่อยแน่นอนนะคะ จะกินแต่ข้าวผัดไข่นะคะกับผัดวุ้นเส้น <laughs> ยอกนะคะทุกคน รับรองนะคะ จะชวนทำอาหารทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคน เอ ไอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะน้องจะอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ และคลิปนี้นี่จะพา เอฟ ซี ไปเข้าครัวกับน้องสีนุ่นเนาะคลิปนี้นี่เราจะทำแนวกินโดยที่น้องสีนุ่นจะเอ็ดเองนะคะ นั่นก็คือข้าวผัดไข่นั่นเองค่ะ แต่ว่าจะเอ็ดให้คุณพ่อนะก่อนไปทำงาน เพราะว่าเมนูนี้ก็เป็นเมนูเบาๆแล้วก็ทำง่ายไม่ยากค่ะน้องนุ่นก็เอ็ดดูอยู่แล้วมื้อนี้มาจะเอ็ดปั่น เอฟ ซี ได้เบิ่งนะคะ สูตรจะคือกันกับอันนั้นๆเอ็ดยูโคมลงหน้าบอกกับให้ เอฟ ซี ทาติดตามเนาะแต่ว่าวัตถุดิบของเฮานี่ขาดไปบ่ได้เลยนี่ก็จะมีไข่นะคะ ไข่ห้าฟองค่ะเตาะได้เรียบร้อยแล้วก็จะมีเนยแล้วก็จะมักใส่เนยพร้อม อันนี้เตรียมไว้ใส่อันน้ำซุป มีมะนาว มีเอ่อพริกน้ำปลาไว้กินกับข้าวผัดตอนท้ายนะคะขาดไม่ได้สำคัญพระเอกของเรื่องก็คือข้าวนะคะ แต่ว่า เริ่มแรกนี้เราจะต้องอัน ติดไฟตั้งกระทะ ก่อน แต่ว่าสูตรน้องซินบ่ได้ใส่กระเทียมเนาะคือน้องซินบ่ได้ใส่กระเทียมในของสูตรข้าวผัดไข่ตรงนี้นะคะเนี่ยเราจะใส่น้ำมันแล้วก็ คั่วทอดไข่ก่อนเนาะจะเป็นทอดไข่แล้วก็พักไว้ แล้วก็จังใส่เนยแล้วก็ผัดข้าวนะคะ จะเป็นสูตรแบบนี้ แล้วก็พวกเอ่อเครื่องปรุงจะมีน้ำตาลผงปรุงรสมีเอ่อผงนัวแล้วก็มีรสดีเออมีพริกไทยแล้วก็มีเกลือนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ถ้าน้ำมันร้อนเราจะเอาไข่ใส่แล้วก็ ทอดแล้วก็คั่วๆให้มันสุกๆ นี่เราจะเอาไข่ใส่เลยห้าฟอง ยูยีมันบูบีมันนะคะ นี่เราจะจะคั่วเนาะอารมณ์แบบจะคั่วจะผัดประมาณนี้ค่ะ บูบี้ แต่อีกจังหน่อยพอมันจับตัวแบบเริ่มเป็นก้อนเป็นไข่เนี่ยเราก็จะ
พูดเลยเออพูดกันเลย
เราก็จะตักออก
อืมเอาเลย
นี่เราจะเอาไข่พักไว้นะคะ เนยหรือมาการีนหรืออะไรก็ได้หมดนะคะ <laughs> นี่มีอย่างไซส์เมิดนะคะ
อืม
มันจะหวานๆแล้วก็มีมันด้วยเนาะก็ใช้คือแทนน้ำมันไปเลย แล้วก็มันมีรสชาติที่หวานๆพร้อม เอามาลงไปนะ นี่เราก็จะเอาเข้าลง เราจะลงหมดเลยนะคะทุกคน เราจะพัดเข้านะคะจนเข้ามัน
เป็นเม็ด
เป็นเม็ดเรียงสวยแล้วก็เหลืองๆแบบว่าคลุกเคล้าไปด้วยเนยที่เราใส่เนาะ หอมแล้วค่ะ เอฟ ซี เริ่มหอมแล้วโอ้ยยังไง เอฟ ซี ได้กินน้ำเด้เรามันหอมซัมเลยนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ แล้วส่วนแกเอสเป็นอยู่นะ เอฟ ซี บอกแบบน้องนูนไหลเลยแล้วก็แม่หัดให้เป็นแม่บ้านแม่เรือนตั้งแต่เด็กน้อยนะคะ เอฟ ซี ให้หัดไหวได้แม่ก็ซ้อมให้เอสตลอดนะคะตั้งแต่เด็กน้อยนะเตรียมของอย่างซื้อมันก็เอสนำตลอดนะคะเริ่มมันเรื่องไอ้ห้อยจากหน่อยละกะเราจะเอาไข่ใส่แล้วนะคะทุกคน เราจะพัดไข่นี่ให้มันแบบคลุกเคล้าเข้ากัน อ่า เริ่มแบบ เป็นตาแซ่บแล้วค่ะทุกคนใครจะมาเป็นแฟนน้องสีนุ่นนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทำไม่กินบ่อยแน่นอนนะคะจะกินแต่ข้าวผัดไข่นะคะกับผัดวุ้นเส้น <laughs> ยอกนะคะทุกคน รับรองนะคะจะชวนทำอาหารทุกวันเลยนะคะนี่ วันศุกร์ก็มาเอ็ดแนวกินนะคะ แต่ว่าก็แอบชอบผู้ชายทำอาหารเก่งนะคะมีใคร เอฟ ซี ทำอาหารเก่งก็คอมเมนต์บอกหน่อย <laughs> เออนะคะเดี๋ยวพัดไปดีกว่านะคะแล้วปล่อยเดี๋ยวน้ำลายจะฟุ้งใส่ข้าวผัดเหมือนเนาะ ทีนี้มันเริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะเราจะมาปรุงรสนะคะโดยใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งแล้วก็ ใส่ ผงปรุงรสกะ
ก็
สองช้อนนะคะ แล้วก็ ใส่ผงนัว ช้อนหนึ่ง ใส่เกลือ แล้วก็เราจะคนก่อนแล้วก็จะใส่พริกไทย สักหน่อย ค่ะทุกคนก็กับใช้เวลาผัดไปสัก ประมาณสักครู่หนึ่งนะคะ เริ่มที่จะได้กลิ่นหอมมากๆแล้วนะคะเดี๋ยวน้องสีนุ่นจะขอซิมว่ามันโอเคยังนะคะ อืม ที่สุดนะคะ ที่สุดและสูตรนี้ แล้ววันนี้เราก็จะใส่ต้นหอมซอยนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี ก็ไปปรับได้เพื่อไผ่เอสตามก็ว่า แบบไปปรับอยากเพิ่มหวานก็นี่อยากเพิ่มเค็มก็นี่ยังสิกะได้นะคะ แล้วแต่มากเพิ่นเนาะซึ่งก็จะกินประมาณนี้ไม่ได้ ปรุงเพิ่มแล้วบางคนก็อาจจะใส่อยากมีสีสันก็จะใส่แครอทน้อยๆสักหน่อยนะคะก็เป็นเพิ่มสีสันน่ารักน่ารักนะคะนี่เราใส่ต้นหอมซอยนี่ หน่อยหนึ่งแล้วก็ แล้วล่ะค่ะพอต้นหอมแบบ สุกสักหน่อยเราเราก็จะปิดแก๊สเป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วน้องนุ่นจะขอ ซิมหน่อยหนึ่งนะคะณตอนนี้เลย อีกรอบปั่น พี พี เอฟ ซี เบิร์กแล้วก็จะขอปิดคลิปแล้วก็ตักจานไทยจานมันน้องนุ่นจะเป็นเพื่อนแบบตักจานไทยเหมือนเหมือนไปกินร้านอาหารอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ แล้วนะคะ ประมาณนี้นี่ เมนูคุณพ่อเช้านี้นะคะก่อนไปทำงานนะคะแต่ก่อนจะเป็นเมนูอีแมเจนก่อนน้องนุ่นไปเรียนก่อนพอไปงานกับทีน้ำกันเป็นน้องนุ่นกับเริ่มจะเรียนจบแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นน้องซีนุ่นทำเนาะอ่ะมาซิมกันเลยค่ะ อืม สูตรนี้คือที่สุดนะคะ เหมาะกับเด็กๆและทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็ไปทำตามกันได้นะคะ เอฟ ซี ทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็เป็นคลิปสั้นๆเอามาฝากนะคะเราเพิ่งกลับมาบ้านก็มาเข้าครัวนะคะ ก็ทำในกินเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าติดตามนะคะว่าคลิปหน้าคอนเทนต์เข้าครัวของเราเนี่ยจะมีเมนูอย่าง เอฟ ซี อยากให้น้องนุ่นเอ็ดเมนูอย่างอยู่เหือนกะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากให้ทำอะไรที่โคกหนองนาก็คอมเมนต์ได้เลยเหมือนกัน หรืออยากให้รีวิวอะไรที่มาขอก็คอมเมนต์มาอีกได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ก็รอติดตามนะคะว่าคลิปหน้าน้องสีนุ่นจะเอ็ดคลิปอีหยังก็ให้ เอฟ ซี ทาติดตามเบิ่งโฆษณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เป็นกำลังใจให้น้องสีนุ่นเด้อแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะใครอยากกินข้าวผัดไข่ฝีมือน้องสีนุ่นนะคะ ก็ไม่รู้ตอนไหนจะได้กินนะคะก็รอไปเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบายไปแล้ว